กับน้ำพริกเขาจะได้ไม่ต้องรอ
ผัดกะเพราเนื้อเปื่อย
แซ่บปะ
ตำกุ้งสด ใส่ปู ตัวใหญ่ๆ ถืกสากไม่ได้มุน ตำพริก ใส่กระเทียม ใส่ข่าลงไปด้วย นิดนึง สูตรกระเจี๊ยบ ใส่มะเขือเทศ ใส่ปลาร้า ชูรส น้ำตาล น้ำมะขามเปียก ห้ามใส่มะนาวเด็ดขาดไม่อร่อย กะปินิดนึง โคเลโคเลเข้ากันเลย ให้น้ำเยอะๆ ฉ่ำๆ เอาปูลงไป กุ้งลงไป ไม่ต้องตำ คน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  เอาขึ้นมา อร่อย กินรสนี้ต้องใส่ข่าด้วย โอ้ยเฮีย ต้มยำโป๊ะแตก ปูที่เกาหลีมันถูก บ้านเรามันแพง ที่เกาหลีมันถูก อาหารทะเลถูก แถวนะคะ ข้าว กะเพราเนื้อ โขลกพริกให้หยาบๆกระเทียม แล้วก็เม็ดผักชี2เม็ด แล้วก็ เม็ดพริกไทย2เม็ด ผัดให้หอม เอาน้ำมันหอยลงไปผัดก่อนแล้วก็ ซอสฝาเขียวลงไปผัด ปรุงรสในกระทะก่อนแล้วค่อยใส่เนื้อทีหลัง นี่สูตรก๋วยเตี๋ยว เพราะมันจะหอมเครื่องปรุงขึ้นมา แล้วเราใส่เนื้อลงไปก็คือหอมฟุ้งเลย เอาใบกะเพราใส่ปิดแก๊ส ตักใส่จานเสิร์ฟ อร่อย โป๊ะแตก